สวัสดีค่ะเฮงเฮงพระเครื่อง วันนี้ EP8 มีเครื่องรางเยอะนะคะ มีพระเก่าๆแล้วก็มีเครื่องรางหลายอย่างนะคะ วันนี้มาให้ FC ได้ชมได้เข้ามาชมเข้ามาซื้อเข้าและลูกค้าด้วยนะคะ มาองค์แรกเลยนะคะ องค์แรกเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จวัดเกตค่ะ สมเด็จวัดเกตนะคะ เก่านะคะ เลี่ยมเงินนะคะ เนื้อหาแตกลายงาเลยนะคะ สวยมากนะคะ วัดเกตนะคะ องค์ต่อไปเลยค่ะ จะไวหน่อยนะคะ อันนี้สมเด็จวัดเกตเหมือนกันค่ะ เนื้อเก่าๆนะคะ เลี่ยมเงินนะคะ ข้างหลังแกะเป็นพระพิฆเนศนะคะ เลี่ยมเงินสวยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าคนไหนสายสมเด็จอะทักได้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาโทรมาได้นะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชจักรพรรดินะคะพ.ศ. 2515 นะคะ องค์นี้หายากมากนะคะ 2515 นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เหรียญเจ้านะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ รัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญอันนี้นะคะที่ระลึกชาวเขานะคะ เหรียญชาวเขาค่ะ เลี่ยมเงินนะคะ พร้อมใช้หายากนะคะ เหรียญชาวเขานะคะ เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะคะ อันนี้ส่งไปเลี่ยมร้านทองนะคะ เลี่ยมเงินร้านทองนะคะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เหรียญเจ้านะคะ ส่งพระหนวดนะคะ ส่งพระหนวดนะคะ เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะคะ อันนี้ก็ให้ร้านทองเลี่ยมนะคะ เพราะแม่ค้าเลี่ยมไว้ใช้หลายองค์นะคะ จะส่งอันไหนที่เราชอบก็จะเลี่ยมส่งไปให้ร้านทองเลี่ยมให้ค่ะ เก็บมาหลายปีแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นผ้าที่แม่ค้าเก็บค่ะ อันนี้หลวงพ่อเงินห้วยเขนนะคะ หลวงพ่อเงินห้วยเขนชุบเงินนะ ชุบทองนะคะ เนื้อเงินชุบทองนะคะ กรอบนะคะ กรอบเงินชุบทองนะคะ หลวงพ่อเงินห้วยเขนนะคะ ชอบสนใจทักได้นะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็หลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน เก่านะคะ กรอบเก่า หลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อท่านเก่านะคะ เลี่ยมเงินด้วยนะคะพร้อมใช้ได้เลยนะคะองค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้หลวงพ่อเขียนนะคะหลวงพ่อเขียนพิจิตรค่ะเลี่ยมเงินนะคะ ถ้าสายพิจิตรเยอะนะคะวันนี้ใครชอบก็ ทักได้นะคะ วันนี้จะสายพิจิตรเยอะด้วยแล้วก็เครื่องรางเยอะนะคะ หลวงพ่อเขียนนะคะ องค์ต่อไปค่ะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้จอบเล็กนะคะเลี่ยมเงินค่ะ เก่ามากนะคะ เก่านะคะเลี่ยมเงินนะคะ จอบเล็กนะคะ ชอบสนใจทักได้นะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะคะเลี่ยมเงินเก่าค่ะ เนื้อท่านก็เก่านะคะ นี่หลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมเงินพร้อมใช้ได้เลยนะคะ พระชุดนี้จะเป็นพระที่แม่ค้าเก็บไว้ค่ะหลายปีแล้ว อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินอยู่นะคะกระไหลเป็นกระไหลทองนะคะไม่ใช่ทองนะคะกรอบนะคะ เป็นกระไหลทองนะคะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะคะ เก่านะคะเนื้อหาท่านเก่ามากนะคะ องค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นขุนแผนนะคะเนื้อท่านแตกลายงาเลยนะคะ กรอบท่านสวยนะคะฝังพลอยนะคะสวยน่าใช้น่าคล้องนะคะ ข้างหลังก็เก่านะคะขุนแผนนะคะ เนื้อท่านสวยนะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้แกะค่ะไม้เก่าแกะนะคะแกะเป็น หนุมานนะคะ หนุมานนะคะไม้แกะค่ะ เก่านะคะ องค์ต่อไปเลย อันนี้จะเป็นเขาควายแกะค่ะแกะเป็นแพะนะคะ เป็นแพะค่ะเขาควายแกะนะคะ ถ้าชอบทักได้นะคะ เขาควายต่อไปเป็นกะลานะคะ กะลาเป็นราหูอมจันทร์ค่ะแต่แม่ค้าชอบเรียกราหูอมตังจ้ะ ใครอยากคล้องนะคะจะได้อมตังนะคะ เงินจะได้เข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ อันนี้กะลาแกะค่ะราหูค่ะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเขี้ยวนะคะเขี้ยวเสือนะคะเต็มเลยนะคะแกะเป็นสิ่งนะคะ สวยนะคะ เขี้ยวแกะนะคะ เขี้ยวเสือนะคะแกะ พร้อมใช้ได้นะคะ เขี้ยวเสือนะคะ องค์ต่อไปเลย อันนี้เป็นกิ่งหลวงปู่สวงนะคะหลวงปู่สวง เขาจะมีชื่อเขียนข้างหลังนี่นะคะ นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ เป็นกิ่งนะคะ สวยมากนะคะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ องค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งในหลวงนะคะ พระกิ่งในหลวงนะคะ เลี่ยมกระเช้านะคะสวยนะคะ กิ่งในหลวงนะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้หลวงพ่อโพค่ะเลี่ยมเงินนะคะหลวงพ่อโพ หลวงพ่อโพนะคะเนื้อท่านเก่ามากนะคะ เลี่ยมเงินด้วยนะคะ พระที่ว่าแม่ค้าเก็บค่ะแม่ค้าจะอันไหนที่ชอบองค์ไหนชอบก็จะส่งเลี่ยมร้านทองเลยนะคะ เก็บไว้หลายปีแล้วนะคะ เป็นงานไอ้ร้านทองนะคะเลี่ยมเงินนะคะ หลวงพ่อโพค่ะ อันนี้พระชัยวัฒน์นะคะพระชัยวัฒน์ ท่านเก่านะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ เนื้อเก่ามากนะคะ องค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธร ฉะเชิงเทรานะคะ2460นะคะพ.ศ. 2460นะคะ หลวงพ่อโสธร สวยนะคะเหรียญเก่านะคะ24กว่านะคะ เหรียญคมนะคะ ไม่พองนะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อสว่างนะคะ หลวงพ่อสว่าง ผิวท่านจะสึกหน่อยนะคะไม่ค่อยสวยหลวงพ่อสว่างนะคะ รุ่นแรกนะคะ2510นะคะ หลวงพ่อสว่าง หลวงพ่อสว่างนะคะใครชอบก็ทักได้นะคะต่อไปจะเป็นกำไลโบราณแล้วนะคะ โบราณกำไลเนื้อสำริด เก่านะคะ หนักด้วยนะคะ ของโบราณนะคะ หายากนะคะ หายากมากนะคะ มีจานมียันด้วยนะคะ เนื้อสำริดเก่านะคะ ทองเหลืองเก่าค่ะ หายากนะคะ สนใจชอบ ทักได้นะคะของเก่าๆหายากนะคะ อันนี้เป็นปิดตานะคะปิดตา ปิดตา ปิดตาหลวงปู่แก้วหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่แม่ค้าว่าน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เก่านะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ปิดตานะคะเก่านะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปิดตาค่ะปิดตาแต่ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ ท่านเก่านะคะปิดตา เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระรอดนะคะพระรอด เนื้อออกดำ มีคราบกุคราบอะไรด้วยนะคะ พระรอด เนื้อเก่าเป็นหินเลยนะคะพระรอดมีคราบกุด้วยนะคะ พระรอดนะคะ สนใจทักได้นะคะพระรอด มีอีกองค์หนึ่งนะคะพระรอดแต่องค์นี้จะเนื้อขาวๆหน่อยคราบกุยังมีอยู่เลยนะคะคราบขาวๆยังอยู่เลยค่ะ นี่พระรอด ข้างหลังเป็นลายนิ้วเลยนะคะเก่านะคะ จะบิ่นตรงนี้หน่อยนะคะจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เนื้อท่านเก่ามากค่ะ พระรอดนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อท่านเหลืองเก่าเลยนะคะเหลือง หลวงปู่สุขนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเก่ามากเลยค่ะ แล้วแปลกด้วยนะคะอันนี้เป็นงานะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะงาเขาใส่ในผงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ได้แกะดูเลยเพิ่งได้มาวันนี้ก็เลยเอาลงเลยนะคะ เนี่ยเขาจะมีผงเหมือนเขาใส่ไว้ในตลับขี้ผึ้งตลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก่ามากนะคะเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะ พวกเครื่องรางจะได้มาวันนี้นะคะ ได้มาเยอะค่ะหลายอย่างแต่ว่าเพิ่งเอาลงหน่อยเดียวนะคะพวกเครื่องราง แต่ถ้าเป็นพระจะเป็นพระของแม่ค้าที่เก็บไว้นะคะหลายปีแล้วค่ะ พวกหลวงพ่อเงินสมเด็จอย่างเงี้ย แต่พวกเครื่องรางพวก อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะคะใครสนใจทักได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็เก่านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลืมชื่อไปซะละ นึกไม่ออกเลย เขาเรียกอะไรนะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวทักมาได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าตอนนี้แม่ค้านึกชื่อไม่ออก แต่เนื้อหาเก่ามากนะคะ เป็นพระทางเหนือนะคะ แม่ค้าลืมชื่อไปซะแล้ว ถ้าอยากทราบโทรมาหาน้องชมพู่หรือว่าแอดไลน์มาได้นะคะถามได้นะคะว่าองค์นี้ชื่ออะไรนะคะ แต่ตอนนี้แม่ค้าลืมองค์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้นาดูนนะคะนาดูน เนื้อดำๆนะคะ เนื้อท่านเก่านะคะนาดูน นาดูนนะคะองค์ต่อไปค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะตรงนี้เป็นสมเด็จ สมเด็จวัดระฆังนะคะ ลายแตกลายงาอะไรนะคะดูลายท่านเก่ามากนะคะ ลายเหมือนลายงาอะไรนะคะ เนื้อท่านเก่ามากค่ะ เขาเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะเลี่ยมพลาสติก เอาไปขึ้นคอได้นะคะเลี่ยมทองใช้ได้เลยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น ไอ้กามช้างนะคะตะกรุดกามช้าง มียันนะคะเลี่ยมเงินนะคะแต่ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่ออกที่ไหนนะคะ มีจานนะคะ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะคะ เป็นกามช้างค่ะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุด อันนี้เก่ามากค่ะเก่ากว่าอันนั้นอีกนะคะ เก่ามากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตะกรุดอะไร เก่าค่ะ มีจานรอบเลยนะคะ จานรอบเลยนะคะเก่านะคะ อันต่อไปค่ะ นี้แหวนพระโลดค่ะแหวนพระโลดอะไรเนี่ยแหวน เขาเรียกแหวนพระโลด แหวนพระโลด อะไรนี่เนี่ยค่ะมีสองอันนะคะอันนี้อันเล็ก เนื้อเก่ามากนะคะ เนื้อท่านเก่ามากเลยค่ะ มีสองอันนะคะอันนี้อันเล็กแล้วก็จะมีอันใหญ่นะคะ ถ้าอยากฟังชื่อชัดๆแอดไลน์มาหรือโทรมานะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะบอก แต่ตอนนี้ แม่ค้าพูดผิดพูดถูก เขาเรียกแหวนพระโลดพระโลดอะไรเนี่ย นี่ เก่านะคะลงรักเก่ามากค่ะอันนี้จะอันใหญ่นะคะ อันใหญ่ เก่ามากนะคะ ลงรักเก่าเลยนะคะ อันใหญ่นะคะ ใหญ่ อันนี้เป็นไอ้งั่งนะคะไอ้งั่ง งั่งนะคะจะมีสองอันนะคะไอ้งั่ง เนื้อหาเก่ามากนะคะ ท่านเก่ามากนะคะเนื้อหา ไอ้งั่งนะคะมีอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นไอ้งั่งตาแดงนะคะเนื้อยิ่งเก่ากว่าของนั้นเป็นทองเหลืองนะคะ ไอ้งั่งนะคะ งั่งนะคะ มีห่วงคล้องข้างหลังด้วยนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ มีที่คล้องข้างหลังมีห่วงคล้องนะคะ เก่านะคะง่างตาแดงนะคะ ใครสนใจทักได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ค่ะคดสีนะคะ ไม้แกะนะคะ ไม้แกะเก่า แต่ไม่ทราบไม้อะไรนะคะ เก่านะคะ แตกด้วยนะคะ คดสีนะคะ ไม้แกะนะคะ คดสีนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นของแปลกกว่าค่ะ นี่หายากนะคะ อันนี้เป็นกระดูกงูนะคะ กระดูกงูแท้ๆเลยนะคะเนี่ย กระดูกงู ดูลายนะคะ เป็นกระดูกงูนะคะ คล้องใส่มือได้เลยนะคะ อันนี้ คล้องใส่มือได้นะคะ ใส่มือแม่ค้าได้เลยค่ะ หลวมด้วย มีที่ใส่ด้วยนะคะ กระดูกงูนะคะ หายากนะคะ องค์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นครุฑนะคะ เป็นพญาครุฑ แต่องค์ไม่ใหญ่เท่า EP6 นะคะ องค์นี้ องค์นี้จะเล็กกว่านะคะ อันนี้พญาครุฑนะคะ รูปทรงสวยนะคะ มีอำนาจ ปีกกลางปีกสวยมากนะคะ พญาครุฑนะคะ องค์ต่อไปนะคะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชูชกนะคะ โหหนักนะคะ เข้ากล้องได้ไหมเนี่ย ใหญ่ต้องนอนแล้วล่ะ นี่ชูชกนะคะ เทพเจ้าแห่งการขอนะคะ สวยนะคะ แบกถุงทองด้วยค่ะ ชูชกนะคะ สวยนะคะ อันนี้จะองค์ใหญ่นะคะ เข้ากล้อง ไม่ค่อยได้นะคะ นี่ตูดท่าน สวยนะคะ เทพเจ้าแห่งการขออะไรก็สำเร็จนะคะ ถ้ามีไว้บูชาก็ดีนะคะ ในบ้านนะคะ อันนี้ของแม่ค้าเองนะคะ แม่ค้าก็ได้มานานแล้วค่ะ ชูชกนะคะ สวยนะคะ ชูชกนะคะ องค์สุดท้ายแล้วนะคะ กล้องจะไม่เห็นหัวท่านนะคะ เพราะว่ากล้องพระองค์มันใหญ่นะคะ ชูชกใหญ่ EP 8ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ถ้าพูดผิดพูดไม่ถูก พูดไม่ตรงกับพระที่อยู่ในคลิปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ และขอบคุณ FC ทุกท่าน และลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเฮงๆ พระเครื่องก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ว่ามาอุดหนุนแม่ค้าเฮงๆ พระเครื่องนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ขอจบ EP 8แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ